อ้าว เสือมาแล้วเหรอ มาแล้วเหรอลูก โอ้ย มาแล้ว มาแล้ว เบิ่งเจ้าเสือพี่น้องเพิ่นขึ้นมาพุ่น โอ้ย เจ้าเสือขึ้นมา มา ไปเที่ยวมาเหรอลูก ไปเที่ยวมาเหรอ เสือ เที่ยวมาเหรอลูก โอ้ย ไปเที่ยวมา จะไปมุดเข้าไปนอนเหรอนะ นอน นอน นอนลูก นอน นอนนะ นอนนะ เสือน้อยนะ นอนนะ เออ นอน นอนลูก นอน เสือน้อยไปเที่ยวมาพี่น้อง เบิ่งออกไปข้างนอกว่าหยังได้ฟังเสียงนกฮ้อง เสือ เสือ เสือน้อย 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 จะได้ยินเสียงนกฮ้องพี่น้อง ไปเที่ยวไสมาบ่รู้ เสือน้อย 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 อากาศร้อนมื้อนี้ว่าสิอาบน้ำให้ตาเงาะอยู่ เพิ่นว่าสิอาบน้ำให้แมวอยู่พี่น้อง อาบน้ำให้แมว ว่าสิไปเฮ็ดคลิปอาบน้ำอีกจักคลิปอยู่ เดี๋ยวอีกจักหน่อยก่อนจั่งค่อยไปอาบน้ำ ก้มลงก็เจ็บแอว มันอาบน้ำให้แมวจักคราว เพราะว่าแดดร้อน ได้เวลาอาบน้ำเขาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยไปอาบน้ำให้แมวก่อน เดี๋ยวสิไปเฮ็ดคลิปอาบน้ำให้แมวลงให้เบิ่งเด้อพี่น้อง อาบน้ำเจ้าเสือน้อย ไปหาถุงมือมาอาบน้ำให้เจ้าเสือน้อย ไปหาเอาถุงมือมาอาบน้ำให้เจ้าเสือน้อยก่อน เสือน้อยขี้อ้อน เสียงนกฮ้องแม่ม่วนม่วนพี่น้อง ขนาดอยู่ในกรุงเทพฯยังเป็นธรรมชาติ เสือน้อยขี้อ้อนค่ะ ผู้ติดตามค่ะ ผู้ติด กินยา มันกินยา กินยาแล้วค่ำมัน